สวัสดีครับในหัวทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนคี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนํามาเสนอเป็นเรื่องราวของพลานยางเบียงที่แกเข้าป่าไปล่าสัตว์และก็ได้เจอกับพระธุดงลึกลับในป่าซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ติดตามรับฟังกันได้ในตอนนั่งห้างกับพระธุดงป่าและก่อนไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยครับครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสคุยกับพลานกระเลียงพลานคนนี้มีชื่อว่ายางเบียงพลานยางเบียงเป็นพลานป่าที่อายุค่อนข้างมากและออกเดินทางเข้าป่าบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเพราะว่าในอดีตแกออกเดินป่าเทพจะทุกวันพอแก่ตัวลงก็ไม่แข็งแรงเหมือนเก่าเลยเว้นว่างจากการเดินป่ามาสักพักใหญ่ แต่แกก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดเดินป่าพลานยางเบียงบอกว่าป่ากับพลานป่าเป็นของคู่กันและยิ่งได้เดินป่าเป็นพ่านนำทางมาตั้งแต่สมัยวัยหนุ่มมันก็อยากที่จะตัดใจไม่ให้คิดถึงบรรยากาศเก่เาๆภายในป่าดังนั้นเมื่อพอมีเวลาว่างแกก็จะออกเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เหมือนกันถ้าหากชีวิตไม่ได้ออกป่าพลานยางเบียงจะใช้เวลาไปอยู่ในวัดซะมากกว่า และแกจะคอยช่วยจัดงานที่วัดช่วยงานหลวงพอ่อและทำทุกอย่างในวัดเท่าที่จะทำได้ผมนั้นบังเอิญได้พบกับพลานยางเบียงที่วัดของหมู่บ้านแห่งน,นั้นเลยได้มีโอกาสได้พูดคุยกับแกแกเป็นคนที่พูดเก่งมีอัธยาศัยดีและเรื่องราวส่วนใหญ่ที่แกเล่าให้ผมฟังนั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยในป่าการไปพบเจอสิ่งต่าง และเหตุการณ์ที่ชวนให้หน่าตื่นเต้นที่ไปพบผ่านมาพลานยางเบียงเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นแกเดินป่าตามหลังผู้เป็นพอ่อซึ่งแกก็เดินตามรอยพ่อของแกเพราะว่าพ่อของแกเก่งทุกอย่างแถมมีวิชาอาคมไว้ป้องกันตัวหลายต่อหลายครั้งที่เดินป่าไปกับพอ่อบางครั้งก็พบเจอเหตุการณ์ที่ลึกลับน่ากลัวซึ่งในตอนนั้นแกยังเป็นเด็กอยู่แม้ว่าจะมีความกล้าหาญเดินป่าอยู่บ่อย แต่ก็อดกลัวไม่ได้ตามภาษาเด็กๆสุดท้ายแล้วพ่อของแกก็จัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดีและปลอดภัยในทุกๆครั้งพ่อของพลานยางเบียงสอนการใช้ชีวิตในป่าสอนให้เผชิญกับสถานการณ์ในป่าด้วยจิตใจที่สงบอย่าวัดตัวจนจิตใจตะเะลิดและที่สําคัญให้มีเมตตาต่อสัตว์เมื่อต้องการที่จะล่าสัตว์ก็ให้ปักทูปบ,บอกเจ้าป่าเจ้าเขาขอสัตว์ที่หมดอายุไข แต่ถ้าหากครั้งไหนที่ออกป่าไปแล้วไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมานั่นก็อย่าไปโกรธเคืองหรือโทษเจ้าป่าเจ้าเขาเพราะนั่นเกิดจากสัตว์ที่เข้าไปล่ายังไม่หมดอ,อายุไขพลานยังเบียงบอกว่าแกทําตามที่พ่อของแกสอนทุกอย่างยิ่งเจอเหตุการณ์น,น่ากลัวน่าอันตรายแกก็บอกว่าเหมือนพ่ออยู่กับแกเสมอและคอยบอกให้แกตั้งสติไม่หุนหันพลันเล่นซึ่งแม้ว่าแกจะแก่มากแล้ว แต่คำสอนของพ่อที่สอนการใช้ชีวิตในป่าแกก็ยังจดจําอยู่เสมอมาพลานยางเบียงได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งที่แกจําได้ขึ้นใจแกไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้พบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นพลานยางเบียงเข้าไปนั่งห้างในป่าซึ่งตอนนั้นแกเดินทางออกจากหมู่บ้านเป็นเวลาสายเมื่อเดินเข้าไปในป่าลึกแกก็ทําพิธีขอขอมาเจ้าป่าเจ้าเขาที่แกจะล่วงล้าเข้าไปในป่า หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยพลานอย่างเบียงก็เดินทางเข้าไปในป่าลึกด้วยความมั่นใจตอนนั้นเวลาก็ใบแก,แก่และเมื่อเดินไปสักพักก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่เมื่อรู้สึกอย่างนั้นก็คิดถึงคำพูดของพ่อพ่อของแกเคยสอนว่าบางครั้งสิ่งลี้ลับในป่าก็มาเล่นงานเราได้เหมือนกันบางทีทําให้เรารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีจนต้องออกจากป่าหรือบางครั้งก็เป็นการเตือนของเจ้าป่าเจ้าเขา พลานยางเบียงบอกว่าวันนั้นรู้สึกแปลกๆแ,แต่ด้วยความตั้งใจที่จะเข้าป่าและก็ไม่อยากจะหันหลังกลับแกก็เลยเดินบุกป่าเข้าไปเรื่อยๆจนไปพบเจอเข้ากับรอยเท้าของเสือบนพื้นดินแกแปลกใจมากเพราะป่าแห่งนั้นแกเคยเข้าไปแล้วพลานป่าคนอื่นๆที่เคยออกป่าไปในแถบนั้นมันก็ไม่มีใครบอกว่ามีเสือป่าอยู่ในแถวนี้พลานยางเบียงรู้สึกคิดหนักเพราะจากรอยเท้าของเสือที่เห็น บอกได้เลยว่าเสือตัวนั้นใหญ่ไม่น้อยพลานยางเบียงตัดสินใจหันหลังกลับและเดินไปอีกทิศทางหนึ่งเพื่อความปลอดภัยแต่แกแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนแกก็เห็นรอยเท้าของเสือที่เดินผ่านแกบอกกับตัวเองว่าถ้าเดินไปอีกทิศทางหนึ่งที่เหลืออยู่แล้วพบผ่านกับรอยเท้าเสืออีกแกจะเดินออกจากป่าแห่งนี้อย่างทันทีแล้วเส้นทางที่เดินไปแกก็ไม่พบกับรอยเท้าเสืออ,อีกเลย พลานยางเบียงยังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งตกเย็นแกก็ได้ไปเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ปรากฏอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พลานยางเบียงรู้สึกแปลกมากที่ตอนนั้นเห็นพระธุดงค์มาปักกรดอยู่ในป่าลึกแต่ด้วยความที่เป็นคนอยู่กับวัดอยู่กับวามาตลอดจึงได้เดินทางเข้าไปกราบไหว้พระธุดงค์ซึ่งพระธุดงค์รูปนั้นค่อนข้างผอมเล็กและนั่งสมาธิอยู่ภายในกลดพลานยางเบียงได้สนทนาขับทัน แต่ท่านก็ไม่ได้พูดโต้อตอบอะไรด้วยแกก็เลยคิดว่าพระธุดงค์รูปนี้คงจะต้องการทําสมาธิหลังจากนั้นแกก็หันมองซ้ายมองขวาและเห็นลำธารอยู่ไม่ไกลนักแกก็เลยเดินออกไปตัดกระบอกไม้ไผ่และไปตักน้ําที่ลำธารใส่กระบอกวางไว้ให้พระธุดงค์างๆลางพรานยางเบียงบอกว่าเผื่อท่านต้องการน้ําไว้ล้างหน้าล้างมือหลังจากนั่งพักโดยพยายามไม่รบกวนพระธุดงค์รูปนั้นไม่นานนักก็มืดคำ่ำ แกรู้สึกแปลกใจที่พระทุดองรูปนี้ไม่ลืมตาขึ้นมามองแกนั้นอยากจะสนทนากับท่านคิดว่าพุ่งนี้ค่อยสนทนาด้วยก็แล้วกันและแกก็ได้เดินหาพื้นที่ทำห้างซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พระทุดองปักกรดมากนากักหลังจากที่ทำนั่งห้างเสร็จบรรยากาศโดยรอบก็มืดสนิทและในบริเวณนั้นก็มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นพอทำนั่งห้างแกก็มองไม่เห็นกรดของพระทุดองรูปนั้นเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ได้บังเอาไว้ พลานยางเบียงบอกว่าเป็นห่วงพระทุดงรูปนั่นเหมือนกันเพราะอยู่ในป่าลึกแถมแกยังพบรอยเท้าเสืออีกแต่แกคิดว่าท่านคงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะแกะคงจะทุดงในป่าลึกอยู่แล้วและคงจะรู้ทางหนีทีไล่สัตว์ไลยได้เมื่อปีนขึ้นไปนั่งบนหางพลานยางเบียงพยายามเงงอม,มองกรดของพระทุดองแต่ก็ไม่เห็นจากนั้นแกก็นั่งมองโน่นม,น,นมองนี่ไปเรื่อยๆเพราะยังไม่ง่วงนอนและแกะก็ได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่เงียบสงบ บางครั้งลมพัดแรงจนใบไม้เหี่ยวแห้งได้ลอยล่วงบนพื้นดินพลานยางเบียงบอกว่าต้นไม้ใหญ่ที่พระทุดงรูปนั้นปรากฏอ,อยู่เมื่อลมพัดแรงจะทําให้ใบไม้แห้งหลุดจากขั้วหล่นลงสู่พื้นดินซึ่งคงจะล่วงไปที่กรดของพระทุดงอย่างแน่นอนแกนั่งมองภาพนั้นอยู่เนิ่นนานจนกระทั่งใกล้สี่ทุมรู้สึกง่วงและทําท่าจะหลับแต่ก็ต้องตื่นจากอาการเคลิม เพราะได้ยินเสียงร้องคำรามดังมาแต่ไกลเสียงร้องของเสือดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและพลานยางเบียงรู้สึกเป็นห่วงพระทุดองรูปนั้นกลัวว่าจะเป็นอันตรายพลานยางเบียงบอกว่าพราได้ยินเสียงเสือคำรามหลายครั้งเขา้าแกก็ไม่สบายใจเป็นห่วงพระทุดองรูปนั้นอย่างที่สุดแกยกมือทั่วหัวและบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยปกป้องรักษาพระทุดงในกรดแต่เสียงร้องของเสือก็รบก,กวนจิตใจแกเป็นอย่างมาก จนแกคิดหนักแล้วว่าจะลงไปหาพระทุดองรูปนั้นดีหรือเปล่ากฎของป่าคือการลงจากห้างในเวลากลางคืนมันเหมือนกับการออกจากบ้านในตอนมืดคำ่ำมันอันตรายและห้ามทำโดยเด็ดขาดแต่เพราะความเป็นห่วงพระทุดองรูปนั้นคิดว่าตัวเองก็มีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างและสิ่งสำคัญแกยังมีของดีของพ่อติดตัวอยู่พลานยางเบียงได้ดึงบางสิ่งบางอย่างออกมาจากย่ามของแก หลังจากนั้นแกก็ดึงออกมาให้ผมดูด้วยสิ่งที่แกให้ผมดูนั้นมันมีลักษณะเหมือนรูปปันแช่อยู่ในขวดน้ำมันมีรูปล่างค้ายควายธนูพลานยางเบียงบอกว่านี่คือควายอาคมเป็นของสืบทอดมาจากปู่ของแกเมื่อก่อนตอนที่พ่อของแกยังมีชีวิตอยู่ควายอาคมคือของติดตัวของพ่อและเคยช่วยให้รอดพ้นแควคลาดปลอดภัยจากอันตรายลึกลับมาแล้วพอพ่อตาย ควายอาคมก็ส่งต่อมาถึงแก่และพลานยางเบียงก็ได้เก็บติดตัวไว้เสมอในครั้งนั้นแกมั่นใจว่ามีของดีป้องกันตัวเลยตัดสินใจปีลงมาจากห้างเพื่อจะไปตามพระดุดองรูปนั้นและนิมนต์ให้ทันขึ้นไปนั่งบนห้างพลานยางเบียงเล่าถึงบรรยากาศในตอนนั้นว่ามันดูแปลกๆสัมผัสได้ถึงความเงียบสงัดเมื่อเท้าแกถึงพื้นดินก็รู้สึกเย็นว่าไปทั้งตัวเสียงร้องคำรามของเสือดังเข้ามา แกเล่าต่อว่าขณะที่ก้าวขาเดินออกไปอย่างระมัดระวังนั้นแกก็ได้ยินเสียงร้องของเสือคำรามเข้ามาไกลๆตัวแกเองถึงกับหยุดชะงักแต่คิดว่าลงจากห้างมาแล้วยังไงก็ต้องไปนิมนต์พระธุดองรูปนั้นให้ขึ้นมาด้วยกันแต่ทันใดนั้นแกก็ได้ยินเสียงเสียงนั้นมันเหมือนดังอยู่ในหูของแกเองแล้วมีเสียงพูดขึ้นว่าไม่ต้องห่วงหลอกโยมโยมกลับไปเถอะกลับไป เสียงนั้นวนเวียนอยู่ในหัวยิ่งแก่ก้าวขาออกไปห่างเท่าไหร่เสียงนั้นก็ยิ่งดังชัดเจนยิ่งขึ้นตอนนั้นแกไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงจากใครแต่ลักษณะการเรียกแบบนี้มันเป็นการเรียกของพระหลังจากนั้นแกจึงปีนกลับขึ้นไปอยู่บนห้างเช่นเดิมไม่นานนักเสียงคำรามของเสือตัวนั้นก็หายไปพลานยางเบียงรู้สึกไม่สบายใจและมั่นใจว่าเสียงที่บอกแกนั้น จะต้องเป็นเสียงของพระทุดองรูปนั้นอย่างแน่นอนแกเลยมั่นใจว่าพระทุดองรูปนั้นต้องมีคาถาอาคมอย่างแน่นอนเพราะสมัยก่อนที่จะออกทุดองนอกจากจะมีเมตตาปลาณีอยู่ในจิตใจแล้วมันก็ยังต้องมีวิชาดีๆติดตัวไปด้วยแล้วแกก็เล่าต่อไปว่าเมื่อสิ้นเสียงเสือคำรามและแกนั่งสังเกตยอยู่พักใหญ่เห็นว่าทุกอย่างสงบดีแล้วไม่นานแกก็หลับไป แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นหลังเที่ยงคืนมาอีกเพราะแกได้ยินเสียงเหมือนเสือสองตัวต่อสู้กันเสียงคำรามของมันร้องโฮกเหมือนคมขวานกันและก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่าและเสียงดังอยู่ไม่ไกลมากด้วยแกเริ่มเป็นห่วงพระทุดดองขึ้นมาอีกและสุดท้ายแกก็ปีนลงมาจากห้างรีบเดินไปหาพระทุดดองแต่ว่าครั้งนี้แกกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเมื่อเดินไปถึงต้นไม้ใหญ่ท่ามกลางความสลัวสลัว และเสียงร้องของเสือที่ดังอยู่ไม่ไกลมากนากักแกบอกว่าเห็นเงากรดที่ปักอยู่ทอดยาวไปตามแสงจันทร์ที่เริ่มเคลื่อนต่ำลงแกเห็นเงางตะคุ่มตะคุ่มของพระทุดองนั่งสมาธิอยู่ในกรดซึ่งเป็นท่าที่แกเห็นในตอนกลางวันพรานยางเบียงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากที่เห็นพระทุดองนั่งอยู่แบบนั้นพอเดินเข้าไปไกลก็เห็นกระบอกใส่น้ำวางอยู่ข้างๆกรดซึ่งมันเป็นกระบอกน้ำที่แกนำไปวางเอาไว้ ยังอยู่ในลักษณะเดิมเหมือนพระธุดงไม่ได้ดื่มกินบรรยากาศทั่วบริเวณนั้นเงียบสงัดแล้วเสียงร้องของเสือก็เงียบลงแต่แกก็ไม่ไว้ใจจึงคุกเข่าลงพร้อมกับยกมือไหวแล้วเอ่ยนิมนต์พระทันพรานยางเบียงนิมนต์พระธุดงรูปนั้นอยู่ถึงสองครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับหลังจากนั้นพรานยางเบียงก็ได้นิมอนต์อีกจนได้ยินเสียงพระธุดงรูปนั้นบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงและให้จงกลับไปที่ห้างของตัวเอง ลักษณะของพระทุดองรูปนั้นไม่พเอยปากพูดเลยแต่แกก็ได้ยินเสียงพูดชัดเจนซึ่งมันเป็นเสียงเดียวกันกับที่แกได้ยินก่อนหน้านี้หลังจากที่แกนิมนต์อยู่หลายครั้งแต่พระทุดองรูปนั้นก็ปฏิเสธจนสักพักหนึ่งก็มีเสียงเสือคำรามดังเข้ามาไกลเรื่อยพรานยังเบี่ยงหันมองรอบตัวด้วยความไม่ไว้ใจและรู้สึกไม่สบายใจที่พระทุดองไม่ยอมไปตามนิมนต์เพราะว่ารู้สึกเป็นห่วงท่านมาก หลังจากนั้นพลานยางเบียงก็ได้กล่าวนิมนต์ขึ้นมาอีกพระตุดองรูปนั้นจึงยอมเดินตามมาพลานยางเบียงได้เดินนําหน้าพระตุดองกลับไปที่ห้างซึ่งพระตุดองรูปนั้นก็เดินตามมาห่างๆด้วยท่าทางที่สำรวมหลังจากที่ได้ขึ้นไปนั่งบนห้างด้วยกันแกก็ได้จัดที่จัดทางให้พระท่านเป็นที่เป็นทางพระตุดองนั่งสมาธินิ่งๆเหมือนเดิมซึ่งแกก็ไม่กล้าพูดกล้าถามไถ่อะไรเพราะเห็นว่าท่านคงอยากจะนั่งในท่าที่สงบ พลานยางเบียงนอนฟังเสียงเสือคำรามจนหลับไปจนกระทั่งเช้าที่ตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจมากเพราะพอตื่นกลับไม่เห็นพระทุดดงรูปนั้นในตอนนั้นคิดว่าพระทุดดงคงลงไปจากห้างแล้วแต่ก็ไม่น่าจ,จะลงไปไวขนาดนั้นเพราะยังเช้ามืดอ,อยู่เลยในตอนแรกพลานยางเบียงอยากจะลงจากห้างตามไปดูแต่พอคิดได้ว่าท่านอาจต้องการทำสมาธิทำวัดเชา้าทำตามกิจของสอง แกก็เลยนั่งพักอยู่บนหางจนกระทั่งแสงแดดเริ่มส่งเข้ามาและน้ำขางเริ่มเหือดแห้งหายไปแกก็ปีนลงมาแล้วก็เดินตรงไปยังกรดของพระทุดงแต่พอเห็นกรดได้ชัดเจนแกก็ยืนนิง่งเพราะมันมีเพียงแค่กรดเก่าๆที่เสาหักลงมาพรานยางเบียงรู้สึกตกใจและรีบเดินเข้าไปดูเพื่อให้เห็นชัดๆหลังจากที่เห็นชัดๆเท่านั้นเลยครับแกก็คุกเข่ากราบลงกับพื้นดิน พราะภายในกรดมีซากโครงกระดูกพร้อมกับจีวรที่ทับถมกันอยู่สรุปว่ากรดที่แกเห็นเป็นกรดหลางและพระทดองรูปนั้นก็ได้มรณภาพไปนานแล้วคงมีเฉพาะกระบอกใส่น้ําของแกเองที่มันยังคงสดใหม่และน้ำอย่งเต็มกระบอกอยู่พลานยางเบียงบอกว่าส่วนตัวแกนั้นคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของพระทดงที่มาปกปักรักษาแกและทําให้เสือลายไม่กล้าเข้ามายุ่มย่ามกับแก จากนั้นแกก็นึกถึงคําพูดของพระที่อยู่ในวัดในหมู่บ้านว่าเคยมีพระทุดองรูปหนึ่งได้ออกจากวัดไปนานแล้วซึ่งพระรูปนั้นเป็นพระทุดองเลยแวะเข้ามาที่วัดในหมู่บ้านพักอยู่ไม่นานก็ลาทุดองต่อพลานยางเบียงได้เดินทางออกอยากป่าและรีบไปหาพระที่วัดและก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาหลังจากนั้นพระในวัดก็ได้บอกว่าน่าจะเป็นหลวงลุงที่ออกทุดงซึ่งแกได้ออกทุดงไปเป็นปีแล้ว หลังจากนั้นหลวงพ่อในวัดก็ให้พลานยางเบียงนำทางเข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปดูว่าใช่หลวงลุงหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่ใช่ก็จะได้ทำพิธีให้เรียบร้อยเมื่อไปถึงพระรูปนั้นก็ได้ตรวจดูจีวรและย่ามใบเก่าๆและก็พบว่าซากโครงกระดูกนั้นเป็นพระธุดงหลวงลุงที่อยู่ในวัดในหมู่บ้านหลวงพ่อท่านจึงทำพิธีให้จนเสร็จและก็เก็บทุกอย่างที่พอจะเก็บได้มาไว้ที่วัดหลังจากที่เหตุการณ์นั้นผ่านไป พลานยางเบียงก็ได้นำเรื่องราวไปบอกเล่าเพื่อนพลานคนหนึ่งและเพื่อนพานคนนั้นก็บอกว่าในป่าแถบบริเวณนั้นเริ่มมีเสือเข้ามาอยู่ชุกชุมและคืนนั้นเขาก็เกือบจะถูกเสือเล่นงานแต่ก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่งสองเสียงเรียกเขาเขาก็เลยวิ่งตามไปและพระท่านก็เดินนำไปเรื่อยแต่เพราะป่ามีความสลัวทำให้เขาเห็นพระรูปนั้นไม่ชัดเจนมากนักลักษณะการนำทางไปนั้นมันเหมือนลอยอยู่บนพื้นดิน พอพ้นจากเสือตัวนั้นจูจ่ๆพระธุดงก็หายไปเฉยๆแม้ว่าเขาจะเรียกหาแต่ก็ไม่เจอท่านอีกพลานยางเบียงก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าในป่าบริเวณที่เพื่อนของแกได้เจอกับพระธุดงรูปนั้นมันก็ไม่ไกลจากกรดของพระธุดงและก็ไม่ไกลจากห้างที่แกพักสักเท่าไหร่นักทาให้แกมั่นใจว่าพระธุดงที่ช่วยเพื่อนของแกจากเสือตัวนั้นท่านก็คือพระธุดงรูปเดียวกับที่แกนิมนต์ขึ้นไปบนห้างดังนั้นทั้งแกและเพื่อนของแก จึงไม่เคยลืมเรื่องราวของพระธุดงรูปนั้นเลยและยังของอุทิศส,ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แกอยู่เสมอซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห่างกับพระธุดงในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สําคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนคีเราสําหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตีสวัส,ส,วสดีครับ